ความหล่ออยู่แค่เอื้อม ทำไมจึงไม่คิดเช่นนี้ ให้ได้แต่แรก ต้องรอให้เข้ามาอยู่ในร่างสุนัขก่อนจึงคิดได้ น้ำตาของเจ้าสุนัขเริ่มรินไหลออกมา หมดสิ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มีเพียงชีวิตหมาๆ และนี่เขาจะไปหนทางใดกันดีล่ะนี่ ต้องหากินเอง คงจะไม่มีใครหาข้าวหาปลาให้เขากิน เหมือนดังกับเจ้าสุนัขที่ยังมีเจ้าของอยู่ นี่เจ้าของก็ยังนอนอาบเลือดหมดสิ้นลมหายใจอยู่กับซากรถพังๆเลยเป็นความปวดร้าวในหัวใจแสนสาหัส จนแม้น้ำตายังไหลรินออกมาอย่างไม่ขาดสาย มันเอ่อคลอเบ้าตาตลอดจนไปถึงเส้นขนบนใบหน้าของสุนัขที่ดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่ ทั้งที่ได้พยายามกล้ำกลืนมันกลับลงไปแล้ว น้ำตาก็คงจะช่วยอะไรดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขไม่ได้ คงจะต้องเดินต่อไปข้างหน้าอย่างสุนัขที่ไร้เรี่ยวแรง ด้วยมือขาอ่อนเปลี้ย ที่พึ่งสุดท้ายก็คงต้องเป็นบ้านของเขาเอง บ้านที่เคยเป็นของของเขา แต่มาบัดนี้เขาต้องกลับคืนบ้านไปอยู่ในสภาพของเจ้าของดั้งเดิมไม่ได้อีกแล้ว คงเป็นได้แค่เพียงสุนัขเฝ้าบ้าน หากลาวัลย์กับลูกๆจะเมตตาต่อสุนัขเร่ร่อนอย่างเขา หลังจากที่เจตต้องจากทุกๆคนในบ้านไปยังไม่ทันข้ามเดือน ลาวัลย์ก็ได้พาบันทรก้าวเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยฐานะอันเดียวกับเจตคือ คุณผู้ชายของบ้าน แม้จะไม่เป็นที่พอใจสำหรับทุกๆคนในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาคนรับใช้ แม้แต่สุขกับลูกๆ แต่ลาวัลย์กลับมองข้ามความรู้สึกของทุกคนไปจนหมดสิ้น หล่อนคำนึงถึงแต่ความรู้สึกของหล่อนกับบันทรเพียงเท่านั้น ใครจะทุกข์จะร้อนถึงการจากไปโดยที่ไม่มีวันหวนกลับมาอย่างเจต ก็ช่างประไร ทว่าลาวัลย์กับบันทรกลับสุดแสนมีแต่ความสุข บันทรนั่งไขว่ห้างกระดิกขาอยู่กับโซฟาตัวยาวด้วยใบหน้าเต็มเปี่ยมไปกับความสุขอย่างล้นเหลือ จากนายบันทรคนยากจนคนหนึ่ง แต่กลับต้องมาเป็นคุณผู้ชายคนใหม่ของบ้านแทนเจต เหมือนกับมรดกหกเขมรตีลังกาตกหล่นทับลงที่ตัวเขา อย่างที่ไม่อาจหลบหนีไปได้ และก็เป็นความเต็มใจจากเขาที่จะรับอีก ไม่ต้องสร้างสม แต่กลับต้องมาเสวยสุขแบบนี้ เขาเรียกว่าทำบุญมาแต่ชาติปางก่อนโน้น ไว้อย่างมากมายมหาศาล หลังจากที่นั่งอมยิ้มอยู่เป็นนาน พลันสายตาของบันทรก็มองไปยังบาร์ผสมเครื่องดื่ม ซึ่งตั้งอยู่ภายในห้องที่เขากำลังนั่งไขว่ห้างอยู่นั่นเอง ต้องพยายามวางมาดให้เหมือนกับเจตนักเรียนนอกให้มากที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ ยิ่งคนยากจนที่เป็นได้เพียงขี้ข้อข้างถนนอย่างเขา ยอมรับว่าการที่ต้องวางมาดให้เป็นผู้ดีนักเรียนนอกนี่ มันก็ยากเย็นเข็ญใจยิ่งนัก แต่ต้องพยายาม เพราะไหนๆเขาก็ได้ก้าวเข้ามาเป็นคุณผู้ชายของบ้านไปแล้วนี่ ยืดตัวตรงแล้วเชิดหน้าขึ้นก่อน ลุกจากโซฟาและก้าวเดิน วางมาดพระเอกตรงไปยังบาร์ผสมเครื่องดื่ม จำได้ที่เคยเรียนรู้มาเมื่อครั้งที่เคยทำงานเป็นบริกร คาลัวซึ่งเป็นเหล้านอกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีกลิ่นรสสีเหมือนกาแฟ นำมาผสมกับนมสดในแก้วกลมก้านยาว แล้วหย่อนก้อนน้ำแข็งสักสองสามก้อนจากนั้นบัณฑรก็ก้าวเดินในท่าพระเอกดังเดิมกลับมายังโซฟาตัวเดิมนั่งไขว่ห้างกระดิกขาจิบคารัวอย่างสบายอารมณ์เป็นจังหวะเดียวกับที่ลาวัลย์ก้าวลงจากบันไดพอดีตื่นนอนแล้วอ่ะจ้าลาวัลย์บัณฑรถามทั้งที่ริมฝีปากยังแตะอยู่กับขอบแก้วลาวัลย์เดินหน้างอเข้ามาหาและทิ้งตัวลงนั่งข้างๆกับบัณฑรด้วยโซฟาตัวเดียวกันดื่มเหล้าแต่เช้าเลยนะพี่บัณฑรลาวัลย์กระแทกเสียงถามท่าทางแสนงอนสะบัดสะบิ้งทั้งยังส่งสายตาค้อนให้กับบัณฑร อีกฝ่ายจึงหัวเราะหึ่ๆขณะที่ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นกอดร่างบางของลาวัลย์ไว้แนบกับอกกว้างของเขา ก็มันไม่มีอะไรที่จะทำนี่จ้าลาวัลย์ของพี่วันๆพี่ก็ต้องมาเหน็ดเหนื่อยเพราะต้องคอยใช้แต่เงินและเงินของไอ้เจดมันก็เยอะซะด้วยจนพี่ชักเริ่มจะเบื่อใช้เงินแล้วนะก็เลยมานั่งจิบคารัวแทนซะเลยหรือว่าลาวัลย์ไม่ชอบอะจ๊ะบัณฑรทอดเสียงอ่อนเสียงหวานแววตาเรืองแสงขึ้นอย่างพึงใจเมื่อปลายตามองไปยังดวงหน้าอันสะสวยและเรือนร่างโปร่งระหงของลาวัลย์ลาวัลย์ยิ้มละไมและเริ่มพึงใจในสายตาของอีกฝ่ายที่กำลังเฝ้ามองหล่อนอยู่เช่นกัน แต่ลาวัลย์ก็ไม่อยากจะให้พี่บัณฑรดื่มเหล้าสุราหรืออะไรต่างๆที่ทำให้เมานี่จ๊ะลาวัลย์ทอดเสียงหวานแล้วก็เสแสร้งทำหน้ามุ่ยนิดๆแค่พองามด้วยธรรมชาติของคนสวยไม่ว่าจะยิ้มหรือจะแย้มหรือกระทั่งจะเสแสร้งทำหน้ามุ่ยก็ยังดูงามหน้าพี่ก็ดื่มแค่พอหอมปากหอมคอละจ้ะ บัณฑรพูดพลางก็ส่งรอยยิ้มอันหวานปานน้ำตาลเคลือบให้กับลาวัลย์และหล่อนเองก็ส่งดวงตาเป็นประกายหวานซาบซึ้งพร้อมกับรอยยิ้มอันพิมพ์ใจอย่างหวานซึ้งคืนไปให้กับเขาทั้งคู่คล้ายกับขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ด้วยเพราะทรัพย์สมบัติอันมหาศาลของเจตนั่นเองมีทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่โตราวกับปราสาทราชวังรถยนต์ราคาแพงๆหลายคันเบื่อคันนั้นก็ไปขับคันนี้เครื่องเพชรเครื่องทองก็อีกตั้งมากมายและที่สุดแห่งความสุขก็คือเขายังได้ลาวัลย์คนรักเก่ากลับคืนมาอีกด้วยกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความสุขฉับพลันสิ่งที่ทำลายความสุขของทั้งสองก็ได้บังเกิดขึ้นเมื่อร่างของหนูน้อยจุฑาวันกับหนูน้อยจุฑาได้วิ่งเล่นกันเข้ามาภายในห้องโถงเด็กทั้งสองคนกำลังพากันวิ่งไล่มาขณะที่อ้อมกอดของจุฑาวันพี่สาวมีสุนัขตัวน้อยที่แสนน่ารักอยู่ในอ้อมกอดด้วยคุณแม่ฮะจุฑาจะเอาหมาน้อยตัวนั้นฮะเด็กชายใบหน้าอ้วนๆป้อมๆขาวๆเงยใบหน้าขึ้นฟ้องมารดา แต่เจ้าหมาน้อยตัวเนี้ยเป็นของวันนะคะคุณแม่วันพบตัวมันก่อนตาจุฑาหนูน้อยจุฑาวันฟ้องบ้างก็เพราะหนูน้อยนั้นคือฝ่ายที่พบสุนัขตัวน้อยนั้นก่อนใคร ด้วยวิญญาณของเจตที่อยู่ในร่างสุนัขจงใจจะให้จุฑาวันพบเขาก่อนผู้ใด สู้อุตส่าห์เดินโซซัดโซเซ อดข้าวมาแต่เย็นวาน ก็เพื่อจะกลับมาบ้านของเขาเอง จนได้พบกับจุฑาวันลูกสาวคนโตของเขาที่หน้าบ้าน แล้วหนูน้อยจุฑาวันก็แสนใจดี รีบจัดแจงหาข้าวปลามาให้เจตในร่างสุนัขได้กิน คงเป็นเพราะสายสัมพันธ์ผูกพันด้วยความเป็นพ่อลูกต่อกันนั่นเอง จึงทำให้จุฑาวันเกิดความรักและความห่วงใยต่อสุนัขตัวน้อยๆขึ้นอย่างประหลาด และก็คงเหมือนกับที่จุฑากำลังเป็นอยู่ รักและห่วงใย ปรารถนาจะได้อุ้มใกล้ชิดสุนัขน้อยนั้นเช่นกัน รักและห่วงใยทั้งที่ไม่มีผู้ใดรู้ว่า ร่างสุนัขนั้นบัดนี้ได้มีดวงวิญญาณบิดา ของพวกตนอาศัยอยู่ ลาวัลย์ไม่ได้ใส่ใจใดๆกับสุนัขน้อยที่อยู่ในอ้อมกอดของจุฑาวันแม้แต่นิดเดียว หากแต่กลับทำใบหน้าขุ่นเคืองใส่หน้าลูกทั้งสองคน โกรธแค้นอย่างที่สุด ก็หล่อนกำลังมีความสุขอยู่กับบัณฑร แม้ว่าจะเคยเป็นคนรักเก่ากันมาก่อน แต่ขณะนี้ก็คือข้าวใหม่ปลามัน แค้นเคืองทุกคนที่เข้ามาขัดขวางความสุขของหล่อนกับบัณฑรแม้กระทั่งลูกในไส้ เผลอจ้องมองใบหน้าลูกทั้งสองด้วยดวงตาที่เขียวปัด ไปนะ ไปทะเลาะกันที่อื่น เบื่อจริงๆเชียวไอ้ลูกสองคนนี่ หล่อนตวาดแวดอย่างไร้ปราณี คราวนี้หนูน้อยทั้งสองก็ได้แต่ยืนมองหน้ากันด้วยดวงตาละห้อย ดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัข และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับลูกทั้งสองเริ่มประจักษ์แก่ใจแล้วว่าเหตุใดลาวัลย์เมียรักของเขาจึงรีบร้อนเผาร่างของเขานัก ก็เพราะเหตุผลอันนี้นี่เอง ต้องการจะรับชายคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนเขา เป็นความเศร้าที่เหลือจะเศร้า เขามันโง่เอง โง่ที่รักลาวัลย์มากไปจนลืมคิดถึงเหตุที่รักมากจะออกมาเป็นเช่นไร และเริ่มแคลงใจขึ้นมาอีกว่า ทั้งเมียรักและชายชู้อาจรู้เห็นการตายของเขา จำได้ว่าก่อนที่เขาจะหมดสิ้นลมหายใจ เขาพยายามดิ้นรนร้องขอให้ราวัลรีบพาตัวไปส่งโรงพยาบาล ขณะที่หล่อนยังยืนกอดอกนิ่ง มองหน้าเขาด้วยแววตาอันสะใจ รอยยิ้มที่ริมฝีปากบาง ยังยิ้มเยาะให้แก่เขา จนกระทั่งเขาต้องหมดสิ้นลมหายใจไป เพิ่งรู้ เพิ่งตาสว่างว่าแท้จริงแล้ว ตลอดเวลาที่เขาทุ่มเทความรักให้ไปกับลาวัลย์นั่นคือความว่างเปล่า หล่อนไม่เคยมองเห็นค่าในความรักของเขาเลย แม้แต่เพียงปลายก้อย เพียงแค่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ก็ไม่เคยเลยสักคราที่จะเกลียดชิงชังในตัวลาวัลย์ ทั้งที่รู้ว่าลาวัลย์ไม่ได้รักเขาเลย คนที่หล่อนรักก็คงเป็นชายชู้ของหล่อนนั่นเอง เริ่มเกลียดชิงชังแค้นเคืองต่อชายชู้ของลาวัลย์ มันคงชื่อว่าบันทรสินะ ได้ยินเสียงหวานๆของลาวัลย์พร่ำเรียกหาแต่ชื่อของมัน ไอ้บันทรไอ้คนเลว แย่งชิงทั้งเมียและทรัพย์สมบัติไปครอบครอง นึกแล้วอยากจะกระโดดไปกัดที่ใบหน้าของมันยิ่งนัก แต่แล้วความรู้สึกเหล่านั้นของดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขก็เปลี่ยนไป เมื่อได้ยินลูกสาวคนโตเอ่ยกับลูกชายคนเล็กด้วยน้ำเสียงอันเศร้าสร้อยตาจุธาเราออกไปทะเลาะกันข้างนอกเถอะนะประเดี๋ยวคุณแม่จะโกรธเรามากกว่านี้ ก็ได้พี่วันดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขมองไปยังใบหน้าของจุธาในตากลมแป๋วมีแววน้อยใจพูดเหลอหลาเห็นฟันหลอซี่เล็กๆแล้วหนูน้อยทั้งสองก็เดินกอดคอกันหายไปจากห้องโถงขณะที่จุฑาวันยังอุ้มสุนัขที่มีดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่ไปด้วยในความรู้สึกของดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขรู้สึกสุขใจที่เห็นลูกทั้งสองมีความรักให้แก่เขาทั้งที่ไม่รู้ด้วยว่าในร่างสุนัขที่อุ้มอยู่นั้นมีดวงวิญญาณเจตบิดาของทั้งสองอาศัยอยู่ทั้งยังมีความรู้สึกเศร้าใจระคนไปด้วยที่รู้ความจริงว่าลาวัลย์ได้มีชายคนใหม่มาทำหน้าที่แทนเขาทั้งลาวัลย์และบันทรต่างมองร่างเด็กทั้งสองที่กำลังก้าวจากห้องโถงไปด้วยความรู้สึกอันโล่งใจไปกันหมดแล้วเสี้ยนหนามหัวใจของเราบันทรพูดด้วยน้ำเสียงเยาะหยันสะใจเกลียดเด็กทั้งสองคนก็ตรงที่อยากมาเกิดเป็นลูกเจตก่อนทำไมเหตุใดจึงไม่รอมาเกิดเป็นลูกของเขาแต่ก็น่าสงสารพวกแกเหมือนกันนะจ๊ะพี่บันทรเรากำลังจะทำกับพวกแกมากเกินไปหรือเปล่าจ๊ะฆ่าพ่อเขาแล้วยังมารังแกน้ำใจพวกเขากันอีกนะจ๊ะ ลาวันพูดเสียงแหบแห้งขณะที่อีกฝ่ายเหยียดยิ้มหยันลาวันจ๊ะพวกเด็กๆอ่ะเราต้องดุกันบ้างสิจ๊ะขืนปล่อยกันมากมันก็จะไม่ดีกับพวกเด็กๆเคยได้ยินไหมจ๊ะรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอ่ะบันทรพูดยกสุภาษิตมาให้ลาวันฟังเพื่อที่หล่อนจะได้ลดความสงสารที่มีต่อเด็กทั้งสองและในทางตรงกันข้ามเขาก็กำลังจะเพิ่มความโหดร้ายให้กับลาวันโดยที่หล่อนเองก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกสั่งสอนให้เหี้ยมเกรียมเหมือนกับบันทรบังเอิญว่าลาวันเองก็ไม่เคยแคร์ใครมากเกินไปกว่าบันทรอีกเช่นกันแม้ตาสุขที่เป็นพ่อของหล่อนเองรู้อีกแล้วว่าตาสุขเองก็กำลังแคลงใจอยู่กับการตายของเจตแต่ลาวันกับบันทรยังรู้สึกเฉยๆประสาอะไรกับพวกบรรดาคนรับใช้ภายในบ้านที่ทุกคนต่างพากันสงสัยในการตายของเจตและกำลังจับตามองลาวันกับบันทรในลักษณะเดียวกับตาสุขบันทรเองก็พร่ำสั่งสอนต่อลาวันเสมอว่าหากมีผู้หนึ่งผู้ใดแคลงใจสงสัยกับเรื่องการตายของเจตก็ให้ไล่คนผู้นั้นออกไปจากบ้านทันทีไม่เว้นกระทั่งตาสุขแต่สำหรับตาสุขอันได้รับกรณีพิเศษตรงที่เป็นพ่อของลาวันบันทรก็เลยแนะนำให้โยนเงินไปสักก้อนแต่ลาวันก็ยังใจไม่แข็งพอที่จะทำตามที่บันทรปรารถนาหล่อนจึงมีข้ออ้างต่อบันทรเสมอมาว่าควรที่จะให้มีตาสุขไว้กับบ้านก็เพื่อจะได้ช่วยดูแลจุฑาวันและจุฑาในยามที่หล่อนกับเขาจะมีความสุขต่อกันบันทรเริ่มเห็นด้วยในเรื่องนี้ก็คนมันมากไปด้วยไฟราคะด้วยกันทั้งสองคนนี่นะ ยมทูตท่าจะเพี้ยน ตอนที่สิบแปด การหวนกลับเข้ามาอยู่ภายในบ้านอีกครั้งของดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขนั้นดูจะสร้างความวุ่นวายดีพิกล บางคราวบรรดาคนรับใช้ภายในบ้านก็มักจะแอบได้ยินสุนัขพูดได้เหมือนกับคนทั่วๆไป มีทั้งเสียงบ่น เสียงหัวเราะ เสียงด่าทอใครสักคนหนึ่ง ก็ด้วยในเวลานั้นยมทูตได้แวะมาเยี่ยมดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขนั่นเอง จึงมีทั้งการพูดคุยทักทายกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ตามประสาคู่ปรับกัน และที่ร้ายไปกว่านั้น บางครั้งก็ยังมีการชักชวนกันไปเที่ยวเตร่ตามสถานที่ต่างๆ บาร์บ้างคลับบ้าง แล้วแต่ที่ยมทูตจะสั่งการกับดวงวิญญาณเจต และในทุกๆครั้งที่ยมทูตได้มาชักชวนให้ดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขพาตนไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนั้น ยมทูตก็จะช่วยเนรมิตร่างเดิมของเจตให้กับเขา แม้การที่ยมทูตได้มาชักชวนให้ดวงวิญญาณเจตไปเที่ยวเตะกับตนนั้น จะถูกท่านท้าวพญามัจจุราชลงโทษในทุกครั้ง แต่ยมทูตก็ยังยินยอมจะถูกลงโทษในข้อหาหลบหนีหน้าที่การงานมาเที่ยวเตะ ความลับก็ยังคงเป็นความลับ ด้วยท่านท้าวพญามัจจุราชเองก็ยังไม่รู้ความคืบหน้าของดวงวิญญาณเจตอีกเช่นกัน รู้ก็เพียงว่ายมทูตพาดวงวิญญาณเจตกลับมาส่งคืนร่างเดิม ฉะนั้นการที่ยมทูตยังคงหลบหนีหน้าที่และเที่ยวเตะของยมทูต ความผิดทั้งปวงจึงไม่มีดวงวิญญาณเจตเข้ามาร่วม ในครั้งนี้อีกเช่นกัน ดวงวิญญาณเจตต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับหัวใจที่แค้นเคือง ที่ตนไม่อาจทำอะไรบันทอนได้เลย ทั้งแค้น ทั้งหึงหวงระคนปนเปกันไปหมดในตัวลาวัณ ก็บันทอนเล่นมากอดจูบเมียรักของเขาต่อหน้าต่อตา คงเห็นว่าเขาเป็นเพียงสุนัขตัวหนึ่ง ต้องโดนเย้ยหยันเหยียบลงกลางหัวใจของเขา ที่สุดแล้วความแค้นใจเจ็บใจทั้งปวงก็มาตกลงที่ยมทูตแต่เพียงผู้เดียว เพราะยมทูตคือต้นเหตุสำคัญ หากจะไม่ใช่ยมทูตผู้นี้แล้ว ดวงวิญญาณเจตก็คงจะไม่ส่งเสียงดังสนั่นลั่นไปจนเข้าสู่แก้วหูของยมทูต ด้วยความคับแค้นใจเป็นอย่างที่สุด ดวงวิญญาณเจตจึงตะโกนดังก้องไปยังนรก และสะท้อนเข้าไปในแก้วหูของยมทูต ยมทูตเว้ย อยู่ไหน มาช่วยไอ้เจตด้วย ไอ้เจตมันไม่อยากเป็นหมาแล้ว เสียงตะโกนอย่างคับแค้นใจสิ้นลง คราวนี้ก็เป็นเสียงเห่าหอนของสุนัขที่ดังออกมาจากปากอันหนาใหญ่ของร่างสุนัขที่ดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่ หรือจะเป็นในๆก็คือดวงวิญญาณเจตเห่าหอนเสียเอง ยมทูตที่กำลังนอนกระดิกขาอยู่กับเปลระหว่างต้นงิ้วสองต้น และกำลังครวญเพลงฮิตในอดีต สุขจริงน้อกิ่งทอง สมแล้วคู่ครองของยมเป็นหงทอง ด้วยเสียงตะโกนก้องของดวงวิญญาณเจตในร่างของสุนัขนั่นเอง ที่เป็นต้นเหตุให้ยมทูตต้องหล่นลงจากเปลและมานอนยิ้มใบหน้าเหมือนมดกัด เฮ้ย นี่มันเสียงไอ้เจตนี่หว่า มันเกิดเป็นบ้าอะไรขึ้นมาวะ ถึงได้แหกปากเห่าหอนมาถึงนรก หรือว่ามันจะเป็นบ้าไปแล้ว จริงๆ เออ นี่มันก็เดือนเมษายนแล้วนี่หว่า มีสิทธิ์ว่ะ ยมทูตพึมพำ สีหน้าตื่นๆแกมพิศวง ท่านยมทูตเว้ยได้ยินเสียงของไอ้เจดคนนี้ครวญมาไหมโปรดมาดูแลชีวิตลูกหมาตัวน้อยๆอย่างไอ้เจดบ้างเหอะทรมานทั้งหัวใจและกายเพราะใครดวงวิญญาณเจดตะโกนด้วยน้ำเสียงประชดประชันอีกทั้ง หูและหางก็ตั้งชี้เด่เนื่องจากอาการแค้นเคืองยมทูตแบบสุดๆขาทั้งสองข้างก็ยังซอยยิกๆอยู่กับพื้นด้วยแรงโทสะ ช้าๆตะโกนด่าข้าหรือไอ้เจดถึงแม้เอ็งจะไม่ด่าข้าตรงๆแต่ข้าก็รู้ทันเอ็งความผิดมันอยู่ที่พ่อแม่เอ็งหรอกเว้ย ดันเสือกตั้งชื่อว่าเจดทำไมอ่ะรู้อยู่แล้วว่าคนชื่อเจดมันล้นโลกอ่ะ ยมทูตคำรามดังก้องนรกอย่างเข้าข้างตนเองและเห็นใจตนเองมาตลอดก็คงไม่มีใครที่ไหนหรอกที่จะยอมรับผิดกันอย่างง่ายๆแม้แต่พยานหลักฐานนั้นจะประจักษ์แล้วต่อสายตาเมื่อมีช่องทางที่จะให้ตัวเองรอดชนะได้ก็ย่อมจะกระทำโดยเฉพาะยมทูตแล้วตนเองต้องถูกเสมอไอ้ยมทูตเว้ยได้ยินไหมที่เรียกอ่ะ ทำให้กระผมเป็นหมาแล้วยังจะไม่มาดูแลชีวิตหมาๆอย่างกระผมอีกเหรอจะมาหรือไม่งั้นกระผมจะวิ่งให้รถชนตายเดี๋ยวนี้เลยกระผมจะได้ฟ้องท่านท้าวพญามัจจุราชให้หมดเลยว่าท่านยมทูตแอบดื่มน้ำเมาในเวลาปฏิบัติงานดวงวิญญาณเจตในร่างของสุนัขตะโกนโต้ตอบด้วยน้ำเสียงอันเฉียบขาดหนักแน่น จริงใจระคนกับเสียงเย้ยหยันแกมขู่ขวัญและในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลยมทูตถึงกับในตาเหลือกลานใบหน้าที่ดำๆเริ่มสลดลงแต่กระนั้นก็ยังปากแข็งอยู่ดังเดิมจึงตะโกนตอบคืนไปว่าเฮ้ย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  ไอ้ปากหมาอย่านะมึงอย่าเสือกคิดสั้นนะมึง ข้ากำลังจะไปหาเอ็งเดี๋ยวนี้แล้วเว้ยสิ้นเสียงของยมทูตคราวนี้ยมทูตก็เริ่มใช้สายตากวาดมองไปรอบๆบริเวณนรกที่ตนอยู่มองดูเห็นไม่มีผู้ใดอยู่ในบริเวณนี้แล้วโดยเฉพาะเหล่าผู้ที่มีอำนาจในนรกอย่างเช่นสุวรรณสุวรรณมีเพียงเหล่าวิญญาณบาปที่กำลังโดนลงโทษทัณฑ์ในคดีต่างๆกันอยู่ โอกาสทองสำหรับยมทูตแล้วจริงๆไหนๆดวงวิญญาณเจตก็โหยหวนร้องครวญครางกวนใจไม่หยุดเยี่ยงนี้ ก็คงต้องไปดูสักหน่อยอย่างน้อยๆแล้วบางทีดวงวิญญาณเจตก็อาจจะพายมทูตไปเจอใบหน้าสาวๆสวยๆตามคลับตามบาร์อีกเหมือนเคย แค่เป็นเพียงความคิดยมทูตยังต้องรีบยกมือขึ้นเช็ดที่ขอบปากอันหนาใหญ่ของตนเองซึ่งเต็มไปด้วยหยดน้ำลายที่กำลังไหลเยิ้มออกมาอย่างกระหายสตรีก่อนที่ร่างของยมทูตจะหายแวบไปในพริบตาเพียงแค่ชั่วอึดใจร่างของยมทูตก็มายืนเด่นตระหง่านตรงหน้าสุนัขที่มีดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่วันนี้ยมทูตมาในมาดใหม่คือไม่ได้นุ่งโจงกระเบนสีแดงเหมือนกับทุกๆครั้งที่ต้องมาปฏิบัติหน้าที่รับดวงวิญญาณผู้ใด หากแต่วันนี้ยมทูตใส่สูทสีแดงทั้งชุดแบบไม่เกรงกลัวว่าจะโดนวิญญาณควายไล่ขวิดเอาดวงวิญญาณเจตแม้ยังอยู่ในร่างของสุนัขแต่ด้วยจิตที่ยังเป็นมนุษย์ดวงวิญญาณเจตจึงทนดูสภาพของยมทูตในขณะนี้ไม่ไหวจึงปล่อยเสียงหัวเราะก๊ากก๊ากออกมาดังๆ ยมทูตกลับยิ้มหน้าบานด้วยยังไม่แจ้งใจในความหมายที่ดวงวิญญาณเจดหัวเราะอยู่ ความคิดนั้นสวนทางกัน ยมทูตมีความเข้าใจว่าเจดอาจหัวเราะพอใจในชุดสูทสีแดงเข้มทั้งชุดที่ตนสวมใส่อยู่ ข้าหล่อใช่ไหมเจด เอ็งถึงได้หัวเราะข้าจนหางชี้อย่างนั้นน่ะ เออ หล่อครับหล่อ หล่อมากมากมากเลยครับ ท่านยมทูต ดวงวิญญาณเจดในร่างสุนัขพูดไปก็ส่งเสียงหัวเราะอย่างขบขันไป ยมทูตยืนสำรวจร่างของตนเองแต่หัวจรดเท้าแล้ว หันมาส่งรอยยิ้มกับดวงวิญญาณเจดในร่างสุนัขด้วยแววตาเป็นประกายวาววับอย่างพึงพอใจ ข้าหล่อซะขนาดนี้แล้วอ่ะ หวังว่าเองคงเข้าใจข้านะไอเจด แบบว่าข้าเตรียมพร้อมที่จะท่องราตรีกับเอง ดวงวิญญาณเจดในร่างสุนัขส่ายหัวไปมา ดวงตาคู่ที่มีขนสุนัขปกปิดมีแววขัดเคืองใจก่อนเอ่ยกระไรออกมา ยังครับท่านยมทูต กระผมขอพักเรื่องเที่ยวเตร่ไว้ก่อน แต่เรื่องที่สำคัญสำหรับกระผมก็คือ กระผมเบื่อชีวิตหมาๆนี่เต็มทนแล้วครับ